ผมนัทนะครับจาก Nextcomputer ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อตัวการ์ดจอมือ 2 การเลือกซื้อการ์ดจอมือ 2 สิ่งแรกอันดับหนึ่งเลยที่ผมให้ความสำคัญที่สุดก็คือ ประกันตัวการ์ดจอนะฮะถ้ามีประกันศูนย์เหลือยิ่งดี ความเสี่ยงมันน้อยมาก ประกันศูนย์คือสิ่งที่ผมจะถามเป็นอันดับหนึ่ง หากไม่มีประกันศูนย์สิ่งที่เราต้องตรวจสอบให้ดีที่สุด อย่างที่หนึ่งก็คือตรวจสอบสภาพภายนอก สภาพภายนอกมีอะไรบ้าง พัดลม พัดลมนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ หมุนนิ่งๆ ไม่เอียง ไม่มีเสียง2นะครับ สภาพภายในซิงค์นะครับ ด้านในซิงค์ตรงนี้นะครับนะ นะครับ ต้องไม่มีเกลือนะครับ อยู่ที่คนรับได้ไม่ได้นะ มีเกลือก็ได้ ไม่มีเกลือก็ได้ ถ้ามีเกลือก็คือการใช้งานที่อาจจะผ่านการขุดมา หรืออาจจะผ่านการใช้งานหนักมานิดนึงนะครับ มีความชื้น มีออกไซด์อะไรต่างๆนะฮะอยู่ที่คนรับได้อยู่ที่ราคานะ ฮะอย่าเหมาว่ามันไม่ดี จริง ๆ มันไม่ได้มีผลอะไรมากมายนะ มันแค่ผ่านการใช้งานมานะครับ backplate ด้านหลังนะฮะนะฮะตรงนี้นะฮะ นะครับถ้าไม่เป็นสนิมนะครับก็โอเคนะครับ อยู่ที่การรับได้นะครับ ก็คือต้องสวยงามนะครับ อยู่ที่ราคาด้วยนะครับ ถ้า backplate ข้างหลังสวยนะก็คือการ์ดจอที่ผ่านการใช้งานที่ทะนุถนอมแต่ถ้ามีสนิมนะครับ ก็อาจจะเป็นการ์ดจอที่ผ่านการใช้งานหนัก เช่นการ ขุดเหมือง หรือการใช้งานต่างๆ ที่แบบอยู่กับสภาพแวดล้อมที่มีความชื้นมีออกไซด์นะครับมีอากาศเข้ามาทำให้เกิดสนิมนะฮะหน้าทองแดงนะครับ ตรงนี้นะครับเรียงต่อกันปกตินะครับ ช่องในนี้นะครับ ให้ดูว่ามีเม็ดอะไรหลุดไหมนะครับ เม็ดหลุดมันจะเห็นเลยครับ ดูตาม แผ่นบอร์ด PCB นะครับ ด้านนี้ก็ดูนะครับ มีหลุดไหมนะครับเม็ดหลุดไหมนะถ้าไม่หลุดก็โอเคนะครับครับ อย่างที่ 3 ก็คือตัวเฟรมนะครับ ยึดดียึดเกาะดีไม่มีหลุดนะฮะต่อมานะครับผมดูน็อตนะครับน็อต4ตัวตรงกลางนี้นะครับ ก็คือน็อตสำหรับแกะเปิดดูชิปด้านในนะครับผมน็อตต้องไม่มีรอยแกะนะครับ ถ้ามีรอยแกะก็ต้องถามเขาว่าแกะเพราะอะไรนะฮะ อาจจะแกะเพราะว่าประกันหมดแล้วต้องแกะเปลี่ยนซิลิโคนเนื่องจากความร้อนสูงโอเค ก็ไม่เป็นไรอยู่ที่รับได้อยู่ที่ราคานะครับ อยู่ที่รับได้อยู่ที่ราคา แต่ถ้าการ์ดจอติดประกันนะครับ ถ้าแกะแล้วไม่มีประกันแล้วนะคือประกันโดนตัดนะครับ อาจจะเป็นประกันใจนะฮะ อย่างสุดท้ายที่ผมจะแนะนำก็คือ การดมนะครับ วิธีนี้ ผมใช้สำเร็จมาแล้วนะครับผมและผมก็เคยเสียเงินไปกับวิธีนี้เหมือนกันนะครับผมแต่ก่อนผมไม่ได้ใช้วิธีนี้ผมเคยเสียเงินนะครับเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วนะครับการ์ดจอสภาพสวยทุกอย่างทุกอย่างแบบเม็ดไม่หลุดทุกอย่างสวยมากนะฮะ พอไปใช้งานจริง นะครับ ใช้ไม่ได้ แกะดูข้างในไหม้นะฮะดมดูเป็นกลิ่นไหม้ฉุนเลยนะฮะการดมคือวิธีอย่างหนึ่งที่จะช่วยในการเช็คตัวการ์ดจอนะฮะไม่มีช่างคนไหนในประเทศไทยนี้บอกวิธีนี้นะครับ มีผมคนเดียว คือผมโดนมาแล้ว แล้วผมก็ใช้วิธีนี้ในการตรวจเช็คมาสำเร็จมาหลายเจ้าแล้วนะครับ คือ ไม่อยากเสียเวลาดมดูนะครับ มันจะมีกลิ่นไหม้นะครับ ถ้ามีกลิ่นไหม้คือ no ไม่เอานะครับ อันนี้คือสภาพภายนอกจบไปแล้วนะครับ ทีนี้คือการตรวจสอบสภาพภายใน การทดสอบก็คือจะมีทดสอบพวก 3D Mark นะครับ 3D Mark เนี่ย ทดสอบประมาณสัก 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมง ถ้ามีเวลานะ ถ้าเขาประกันใจเรากลับมาถึงบ้านรีบทดสอบเลยนะครับ แต่ถ้าเขามาส่งที่บ้านเราก็ขอทดสอบก่อนนะอย่างน้อยก็ 15 นาทีถึง 30 นาทีก็ยังดีนะครับ ความร้อนต้องไม่เกิน 80 องศานะครับ ถ้าความร้อนเกิน 80 องศาเนี่ย คุณนับเวลาถอยหลังได้เลย ต้องแกะเปลี่ยนซิลิโคนอยู่ดี คะแนน 3D Mark นะครับ ต้องเป็นคะแนนกูดเท่านั้นนะ อย่างต่อมาคือการดู FPS FPS เนี่ยมันจะมีค่า average นะครับ มีค่าต่ำสุดสูงสุด หรือ min max นั่นแหละนะครับ ไม่ควรกระโดดข้ามกันเกิน 10 FPS นะครับ มันหมายถึงความสม่ำเสมอในการที่เราจะไปใช้เล่นเกมนะครับ ถ้าเราไปเล่นเกมมันอาจจะไม่สม่ำเสมอเป็นได้นะครับ ชอบแค่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณมากครับ